มาครับสไปเดอร์แมน เจอกับ ซานวส ชนะ โงกุล โรลูกไอ้ชนะสองครั้งละ เอา ใจแอน จัดบะ ว่าไงใจแอน ทิโม่ในเกมเนี่ยใครเคยเล่นนะทิโม่ อุ้ย เอา20,000พอ 20,200 เอาไปแลกได้200นะ20,000 หมื่นละ100ครับ เครดิตหมื่นละ100 20,000เรียบร้อยขอบคุณครับ